นี่เราจะไปส่งรถที่เพชรบุรีกันครับ อ่า
ลูกค้าชื่อคุณ
ดารุณีครับ อืม
วันนี้ S07 สีเทา
ลูกค้าน่ารักมาก
อันนี้ภายในดำ เราจะเดินทางจาก Deepal Galax สาขาพระราม2นะ เพราะว่าสต็อกเราอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับ
เราแต่งรถที่นี่
ใช่
แล้วเดี๋ยวกำลังเดินทางขึ้นรถสไลด์ไปเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะว่าวันนี้ผมและน้องปุ้นนะครับเจ้าของเคส
เก็บปืนที่นี่
จะส่งมอบเป็นยังไงบ้างนะครับ กับพวกเรา
ครับ
Galax กาญจนาภิเษกเลย วันนี้ผมกับน้องปุ้นเดินทางถึงนี่เลยครับ ร้านของลูกค้าแล้วนะครับ ร้านของพี่จำรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ชื่อร้านว่า
ร้านบ้านในมีค่ะ
มาส่งมอบรถ S07 สีเทาภายในดำเป็นไงบ้างครับเห็นน้องปุ้น บอกว่าเป็นลูกค้าที่น่ารักมาก เจอกันที่ไหนครับ
ที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะ
มอเตอร์เอ็กซ์โปเนาะเห็นน้องปุ้นเล่า story นิดนึงว่าพี่ ถ้าพี่พร้อมรับสะดวกโอนเงินดาวน์ไหมโอนเลย อันนี้เป็นเคสแรกที่น้องปุ้นใช่ไหมเป็นไงพี่ทำไมถึงโอนทำไมถึงมั่นใจ
ใช่ ก็เชื่อมั่นน้องเขานะ แล้วก็ คือเห็นรูปรถด้วย แล้วก็ทาง
บริษั
บริษัทด้วย
ท Galax เราเนาะก็มีความมั่นคงแล้วก็เชื่อมั่นได้เนาะทีนี้ในส่วนของบริการน้องเนี่ยให้ข้อมูลครบถ้วนไหมครับพี่
ค่ะ ก็ค่ะ ครบค่ะ
บริการดีเนาะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึงครับพี่ฝากร้านนิดนึงร้านพี่ชื่อร้านบ้านในมีอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้เราอยู่ตรงถนน
ถนนเพชรเกษมนะคะ ขาล่องใต้ก็เลยบิ๊กซีประมาณ 1 กิโลค่ะ ก่อนถึงโรบินสันนะคะ แวะทานได้ค่ะ ที่ร้านก็จะมีพวกข้าวราดแกง พวกก๋วยเตี๋ยว พวกอาหาร แล้วก็ขนมของฝากกาแฟใช่ใช่ค่ะ
อาหารมีผมเห็นมีของฝากด้วย
ครบจบในที่เดียว
ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะผมว่าแวะได้เลยน่าจะจบก่อนเข้าหัวหินก่อนเข้าอะไรได้เลยนะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ยังไงฝากร้านบ้านในมีของพี่ดนรีด้วยนะครับว่าไงวันนี้ขอบคุณพี่ดนรีมากนะครับที่ไว้ใจ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมน้องปุ้น
ขอบคุณค่ะ
Galax วงแหวนกาญจนาภิเษกและก็ บริษัทเราเนาะ
ค่ะ
ดีพอขอบคุณนะครับพี่โชคดีนะครับพี่ขอให้ขับคันนี้ไปรับเงินรับทอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้
รวยๆรวยๆเฮงๆ
ค่ะ
เยี่ยมเลย